ผมได้ออกแบบ นะฮะโครงสร้าง ของ ประเทศไทยใหม่นะครับ ระบบราชการก็จะต้องเปลี่ยน นะครับ เป็นมี หุ่นยนต์ humanoid robot นะฮะมาครึ่งหนึ่งนะครับ โดยตัวข้าราชการนี่เป็นถือ authority อยู่ นะฮะ 25% หรือ 20% นะ 30% เป็น humanoid robot นะฮะ แล้วก็ ทหารไซเบอร์อีก 50% เนี่ยเป็นอย่างนี้นะฮะ เป็นระบบ ใหม่ละระบบราชการใหม่ละนะฮะ ไม่เป็นแบบเดิมอะนะ แล้วก็ ประชาชนเนี่ยเลื่อนขึ้นมาเป็น ประมุขฝ่ายปกครอง เป็นตัว รัฐบาลเลย ทั้งประเทศทุกคนเป็น นะอย่างนี้เรียกว่าประชาชนปกครองตนเอง นะ ถามว่าทำไมทำได้เหรอทำได้สิ ก็ในเมื่อท่านมีอำนาจอธิปไตยอยู่แล้วเนี่ย ท่านก็ใช้ให้เป็นดีครับ <laughs> ในเมื่อท่านมีแล้วอ่ะ มันเป็นอำนาจสูงสุด แต่ท่านถูกรัฐธรรมนูญมันหลอกเพราะเป็นรัฐธรรมนูญของเผด็จการ นะรัฐธรรมนูญที่ประเทศไทยเป็นรัฐธรรมนูญเผด็จการนะครับไม่ใช่รัฐธรรมนูญประชาธิปไตยนะครับ นะ เผด็จการก็ต้องบอกให้ท่านไป เลือกโจรที่สุดนั่นเองนะครับ ท่านอาจจะบอกอ้าว ประชาธิปไตยก็ต้องไปเลือกเหมือนกันเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเป็นประเทศประชาธิปไตยคือสร้างต้องสร้างมาก่อนนะให้เป็นประชาธิปไตยก่อนนะแล้วจึงมาเลือกตั้งนะมันไม่เหมือนกันนะครับ กับคุณไม่ได้สร้างประเทศเป็นประชาธิปไตย แต่อยู่คุณมาจัดเลือกตั้งเนี่ยก็เรียกว่าหลอกจับฉากหลอกซึ่งประเทศไทยจับฉากหลอกมาตั้ง90 ปี90 ปีตั้งแต่คณะราษฎรนั่นแหละครับ แต่ถ้าคุณสร้างประชาธิปไตยนะใช้เวลา10 20 30 ปี จึงจะสร้างประชาธิปไตย แต่ประเทศไทยไม่ได้ผ่านประสบการณ์นี้ไม่เคยทำ นะไม่เคยเลยประชาชนเลยไม่รู้เรื่องประชาธิปไตยเลยแต่มีคณะหนึ่งมาประกาศว่าเราเป็นประชาธิปไตยแล้วอยู่ๆก็เขียนใน รัฐธรรมนูญเขียนในกระดาษให้อ่านแล้วก็ออกอากาศทางทีวีประชาชนฟังแล้วก็คิดว่าเป็น <laughs> เนี่ยคุณประชาชนทั้งหลายเอ๋ยท่าน จงรู้ซิว่าเรานะคือปลาที่ฮุบเหยื่อเพียงแค่คันเบ็ดลงมาไอ้คันเบ็ดนี้ก็คือ กระดาษที่เขียนในกระดาษ บอกว่า เราเป็นประเทศประชาธิปไตยแล้วนะ หย่อนลงมาให้เราเราก็ฮุบเลย นี่แหละครับ เราจึงเป็นเหยื่อมาตั้ง2475จนบัดนี้ <laughs> นะเป็นเหยื่อก็คือไม่มีความหมายแล้วคุณ เป็นเหยื่อก็แล้ว คุณได้เหมือนคนนักตกปลาตกปลามาแล้วนะต้องเอาไปกินดีครับ ท่านก็หมดสภาพเป็นคนไทยแล้วทุกวันนี้เป็นคนไทยตัวปลอมอยู่ เขาอุปโลกขึ้นมาท่านเป็นคนไทยตัวปลอม นี่คือเรื่องจริงนะเป็นเรียลิตี้เป็นสัจธรรมนะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผมมา ปรุงแต่งอะไรมาหลอกลวงท่านมาเพื่อจะทำ โฆษณาชวนเชื่อนะไม่ใช่นะครับ ที่ผมมาเตือนมาบอก มาเตือนมาบอกมาสะกิดให้รู้ว่าเฮ้ยคุณอยู่ในประเทศไทยถูกปลอมนะขนาดนี้นะคุณอยู่เนี่ยคุณเป็นอยู่เนี่ยโดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณจะรู้ก็ต่อเมื่อคุณต้องมีหลักวิชาที่ถูก คุณเอามาจับปุ๊บคุณจึงแยกมันได้ไงคุณจึงแยกได้ว่าเฮ้ย อ๋อนี่มันเป็นตัวปลอมนี่หว่าตัวจริงเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งตัวจริงเนี่ยเขาจะต้องใช้เวลาสร้าง10 20 30 ปี ตรงนี้ผมจะพูดอยู่เสมอนะครับ เพราะการที่จะเป็นประเทศประชาธิปไตยนะ ไม่ใช่อยู่ๆเขียนในกระดาษให้อ่านแล้วก็ออกอากาศทุกคนฟังเข้าหูแล้วก็ว่าเป็นเลยอ่ะเชื่อเป็นเลยเชื่อสนิทเลย ไอ้เนี่ยถ้าคุณฮุบเหยื่อทันทีคุณก็เสร็จเลยอ่ะเป็นเหยื่อของไอ้เผด็จการอ่ะ โดยไม่รู้ตัวท่านไปเป็นเรียบร้อยแล้วเป็นทั้งประเทศ เป็นกันทั้งประเทศฮุบเหยื่อทั้งประเทศ จึงเสร็จเผด็จการมาตั้งแต่2475จนถึงบัดนี้เป็นเวลา90 ปีโดยไม่รู้ตัว โดยไม่รู้ตัวนั่นเอง นะดังนั้น ท่าน จำเป็นที่จะต้อง ตื่นมาเรียนรู้ใหม่ในคลิปวิดีโอที่ผมทำเอาไว้ให้ท่านได้เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมไตรคำว่าโสดาบันคุณสมบัติโสดาบันนี่คือเป็นผู้หนึ่งรู้ว่าตัวเองไม่ใช่ตัวเองก็คือหนึ่งท่านรู้ว่าอ้าวไม่ใช่ประเทศไทยนี่หว่าแล้วฉันก็ไม่ใช่คนไทยด้วย ฉันเป็นคนไทยตัวปลอมอยู่นั่นแหละท่านรู้ว่าตัวเองไม่ใช่ตัวเองนั่นคือคุณสมบัติของการเป็นโสดาบันนะ ข้อแรกเลยต้องรู้ว่าตัวเองไม่ใช่ตัวเอง ก็คือรู้ว่าเป็นไทยไม่ใช่เป็นไทยตัวท่านก็ไม่ใช่คนไทยตัวจริงเป็นคนไทยตัวปลอมอยู่ ทำยังไงอาจจะให้เป็นคนไทยจริงก็ต้องมาข้อ2คุณสมบัติการเป็นโสดาบันข้อที่2ก็คือ ไม่ลังเลสงสัยเลย นะเหมือนกันท่านก็ต้องไม่ลังเลสงสัยในคลิปในวิดีโอต่างๆที่ผมมาเตือนมาบอก มา แสดงไอ้หลักวิชาที่ถูกให้ท่านได้ดู ท่านต้องไม่ลังเลสงสัย เพราะท่านอยู่กับหลักวิชาที่ผิดมาตั้ง90 ปีแล้วท่านเชื่อสนิทใจเผลอออกไปต่อสู้ต่างหาก ถึงได้ต่อสู้ด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองอ่ะ เป็นข้างนั้นข้างนี้เผลอไปอยู่ข้างโน้นนี่สักพักหนึ่งอ่ะก็ผิดแล้วอีกข้างโน้นก็มาถล่มกลับอีกแล้วเห็นไหมฮะ ท่านก็จะผิดกันทั้งสองฝ่ายถล่มกันไปถล่มกันมาโดยไม่รู้ว่าทั้งสองฝ่ายเป็นเหยื่อ ทั้งสองฝ่ายนะผิดทั้งคู่เข้าใจผิดหมด ดังนั้นต้องเรียนรู้ใหม่ในคลิปวิดีโอที่ผมทำไง นั่นแหละครับต่อมาคุณสมบัติที่3ของการเป็นโสดาบัน โสดาบันอันที่3ก็คือ ไม่นอกรีต คำว่าไม่นอกรีตคือทำตามข้อบัญญัติทั้งหลายตามนั้นดังนั้นท่านก็ไปทำตาม step ขั้นตอนที่ผมวางไว้ให้อยู่ใน roadmap 2นั่นเองซึ่งดีกว่า roadmap 1ของรัฐบาลตู่เนี่ย ทำอย่างไรท่านจะเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยไม่ใช่เป็นโสดาบันประชาธิปไตยนะประชาธิปไตยเราก็ไม่เอานะ เราพัฒนาจากประชาธิปไตยชั้นล่างให้เป็นประชาธิปไตยชั้นสูง เมื่อเป็นประชาธิปไตยสูงแล้วชื่อมันก็เปลี่ยนกลายเป็นธรรมาธิปไตยนั่นเองเพราะมันใช้ระบบการค้าคนละแบบกัน ให้ประชาธิปไตยชั้นล่างมันใช้ระบบการค้าทุนนิยม แต่ประชาธิปไตยชั้นสูงมันใช้ระบบการค้าแบบ พอเพียงกิซึมมันคนละแบบกันคนละระบบใหม่ซึ่งเราจะประกาศต่อเวทีโลกเป็นระบบการค้าใหม่ซึ่งเราจะหาชาติสมาชิกเข้ามาก็เท่าว่าประเทศไทยได้ประกาศสร้างเขตการค้าใหม่เป็นกลุ่มการค้าใหม่ที่เรียกกลุ่มการค้าชาติกัลยาณมิตรนั่นเองนะเนี่ยคือเรื่องราวใหม่ที่คนไทยทั้งประเทศต้องเรียนรู้ดังนั้นผมขอเชิญตำบลทุกตำบล นะประกาศตัวประกาศตนนะ ประกาศตัวเป็นไทยอิสระเลยคือไม่เป็น ไอ้ชั้นล่างการปกครองระดับต่ำต้อยละ แต่จะพลิกจากการปกครองระดับชั้นล่าง ชั้นท้องถิ่นเนี่ยกลายมาเป็นการปกครองระดับชาติเลยโดยทุกๆตำบลรวมตัวกันจัดตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจ ซึ่งผมได้ให้เจ้าบ้านแต่ละบ้านที่มีทะเบียนในทะเบียนบอกเป็นเจ้าบ้านนั่นแหละเป็นผู้รวบรวมกันจัดตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจ แล้วได้100,000 บาท นะแล้วลูกบ้านก็ส่งใบแสดงเจตจำนงมาก็ได้คนละ 25,000 ถ้าผู้ใหญ่บ้านจะมาร่วมด้วยก็ได้ผมให้สิทธิ์เฉพาะผู้ใหญ่บ้านนะ ตำบลอะไรไม่ให้ถือว่าเป็นกลรัฐที่ล้มเหลวแต่ว่าเปิดโอกาสให้ผู้ใหญ่บ้านซึ่งอยู่ติดกับ ลูกบ้านเนี่ยอยู่ติดกับชาวบ้านอ่ะ ก็ให้โอกาสผู้ใหญ่บ้านมา ร่วมด้วยมาจัดทำด้วยนะเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่บ้านก็ได้100,000 บาทเหมือนกัน นะก็เชิญทั้งผู้ใหญ่บ้าน เจ้าบ้านลูกบ้าน จัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจ เมื่อท่านจะตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจแล้วเท่านั้นแหละครับ ไม่ต้องไปอาศัยทหารมาปฏิวัติท่านก็ทำการปฏิวัติประเทศไทยแบบไม่ต้องลากรถถังมานะแล้วทหารจะมาอยู่ข้างท่านเองโดยอัตโนมัติเลยทหารจะมาทั้งกองทัพเลยมาอยู่ ข้างท่านเพียงแต่ท่าน ลงมือทำกันง่ายๆทำที่ตำบลของท่านไม่ต้องมาเป็นเหยื่อของม็อบทั้งหลายเชิญชวนมา สู้กับรัฐบาลอะไรบ้าๆบอๆมา ต่อสู้กันในเมืองอยู่ตากแดดตากฝนกินดมขี้ดมเยี่ยวถูกกระสุนยางยิงถูกข้อหาต่างๆทำชาติปั่นป่วนเสียโอกาสไม่ต้องมาเป็นเหยื่อพวก ไอ้นั่นอีกแล้วไม่ต้องท่านทำที่ตำบลท่านนะครับ แค่นี้ประเทศก็เปลี่ยน นี่คือการทำตามหลักวิชาที่ถูกต้อง ขอเชิญเรียนรู้ เรื่องราวอื่นใหม่ๆที่ท่านจะต้อง ทำตัวให้เป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย ที่มีคุณสมบัติสามประการตามที่ผมได้กล่าวนะครับ ทำไม่ยากทำแล้วได้เงินอย่างมั่งคั่งมหาศาล ทำไมจะไม่ทำเส้นทางนี้เป็นเส้นทางอริยะและประเสริฐและมั่งคั่งสูงดังนั้น จึงต้องทำกันทุกๆครอบครัว และนี่คือการทำงานของครอบครัวไทยที่จะพลิกประเทศไทยด้วยครอบครัวของไทยเอง ขอเชิญทุกท่านเดินเส้นทางอริยะและประเสริฐของแอดธรรมาธิปไตยครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ